สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาโหลดแอปของ Page QQ กันนะครับ เราเข้าไปที่ Play Store ก่อนเลย โอเค พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ กดค้นหาก่อนนะครับ ค้นหาแล้วเราก็พิมพ์ว่า Page QQ แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้มันจะมีอันนี้เป็น Page QQ เอช ที ที พี เอส เป็นตัวล็อกรหัสเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่เราจะมาหาอีกตัวหนึ่ง เป็นเพจ คิว คิว ตัวนี้นะครับ เพจ คิว คิว พี ดับเบิลยู เอ นะครับ คลิกเข้าไป แล้วเราก็กดติดตั้งเลย อ่า แล้วก็กดยอมรับไปครับ ตอนนี้ได้เฉพาะของ Android นะครับ ก็คือของ iOS ก็ต้องรอสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวก็รอมันโหลดนะครับ ตอนนี้ อันนี้ถ้าเน็ตเร็วๆก็จะโหลดใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ถ้าใช้เน็ต สามจี ก็จะช้านิดนึง แต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไร เราก็โหลดครั้งเดียว โอเค กำลังติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิด อ่า แล้วก็โหลดแป๊บนึง โอเค ตัวนี้ก็เข้ามาหน้าต่างเหมือนที่เราใช้งานเว็บไซต์เลยนะครับ เราก็มากดด้านบนตรงนี้ กด Dashboard นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ใส่รหัสของเรานะครับ รหัสสมาชิก อ๋อ ช้านิดนึง <laughs> เปลี่ยนภาษาก่อน ที่ S Q ศูนย์ เจ็ด กด Sign in นะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บหนึ่งครับ ถ้าถ้าเป็นหน้านี้เราก็กดตรงนี้ครับ แล้วกด เดี๋ยวนะครับ ให้มันเด้งขึ้นมาก่อน อ่า กด Dashboard อีกครั้งหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็จะขึ้น หน้าของเรามาละ ทีนี้ ก็จะมีรายละเอียด รายละเอียดต่างๆของเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่า โอเค อันนี้เป็นรายละเอียดเนาะ แล้วก็เมนูตรงนี้ เมนู Messenger นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู โอเค เมนู Messenger เนี่ย ก็จะมีคน คนที่ทักเราเข้ามา ก็คือเป็นเมนูแชทนั่นแหละ มีคนทักเข้ามาเยอะแยะเลย ก็ง่ายๆเนาะสำหรับการใช้แอปตรงนี้ก็คือ หน้าตาก็คือเหมือนในเว็บนั่นเอง แต่ว่าอันนี้จะเป็นแอปมือถือนะครับ เรากดออกไป นี่นะครับ ก็จะมีแอป เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับสำหรับระบบ Android นะครับตอนนี้ แล้วก็ การแชทกับเพื่อนๆ เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆลองแชทกันดูนะครับ ทำความคุ้นเคยครับ จะได้ชินนะครับ ต่อไปเวลาเราคุยกัน ก็จะมีรายได้นะครับ ใน ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ ทดลองเล่นไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ Jack Expert ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ